ไม่มีใครยุ่งกับผมแน่นอนนะผมการันตี ผมถ่ายละคร3เรื่อง มีธุรกิจอยู่5ธุรกิจเปิดบริษัทอยู่8บริษัทใครยุ่งกับผมยกมือ แปลว่าธุรกิจนี้ผมไม่ได้หาเวลาว่างมาทำผมจัดเวลามาทำคิดง่ายๆครับ คิดแล้วว่าถ้าเป็นผม ถ้าธุรกิจนี้มันไม่ได้จริงอย่างที่เขาว่า และมันให้ผลลัพธ์น้อยกว่าในสิ่งที่ผมทำอยู่ทั้งหมด ผมทำทำไมเรื่องเวลาจริงป่ะครับ
จริง
วันนี้ครับ ให้เห็นว่ามันเกิดขึ้นได้ และมันก็มีจริงและที่สำคัญมันเป็นไปได้สำหรับคุณทุกคน ผลลัพธ์แบบนี้อยากได้จริงใช่ไหมครับ อยากได้ช้าหรือเร็วครับ
เร็วเร็ว
อยากได้เร็วก็ต้องเริ่มทำเร็วจริงไหมครับ วันพรุ่งนี้ครับ เราเจอกันที่นี่อยู่แล้วนะ ส่วนวันจันทร์ upline ของผมอีกทีหนึ่งคือ life sponsor คือพี่พอวัชรพลเห็นนะใช่ไหมที่ขึ้นเวที อันนั้นน่ะ7หลักต่อเดือน ยังไม่ได้พูดสักคำเลยเห็นปะจะบอกว่าที่นี่มันเป็นตับมากๆ วันจันทร์ครับตอน1 ทุ่มเขาจะเจอคนใหม่เท่านั้น condition คือทำข้อหนึ่งแล้ว แน่นอนว่าธุรกิจนี้เราโตด้วยจำนวนคน และคนที่มีคุณภาพ เราจะชวนคนอื่นได้ยังไงในเมื่อเรายังไม่ได้ทำเลยแฟนๆเนาะในที่นี้ผมมั่นใจว่าทุกคนคงเอาจริงหมดจริงป่ะถามไม่เคยมีใครไม่เอาจริงหรอก มันไม่ได้ดูที่คำพูดนะครับ มันดูที่การกระทำมากกว่า เพราะฉะนั้นวันจันทร์ตอน1 ทุ่มคนที่ทำข้อหนึ่งแล้วเท่านั้นนะครับ จะไปเจอพี่พอเพื่อ plan กันเลยว่าแสนแรกมายังไงแบบเป็นรูปเป็นร่างหรืออยากเก็บข้อมูลมากขึ้น มีข้อมูลอะไรอยากจะถามหรือมีคำถามอยู่จดเลยครับ และผมมั่นใจว่าวันนั้นคุณจะได้คำตอบทั้งหมดนะครับ วันจันทร์ตอน1 ทุ่มหรือใครไม่สะดวกตอน1 ทุ่มติดต่อคนที่ชวนคนมานะครับ เพราะว่าช่วงกลางวันก็จะมีอีกหนึ่งช่วงเหมือนกันคล้ายๆกันก็คือตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสองเหมือนกันนะอยู่ที่ว่าใครว่างกลางวันหรือใครว่างช่วงเย็น ถ้าวันจันทร์ไม่ได้จริง ๆ ผมให้คำว่า option นะ ถ้าวันจันทร์ไม่ได้จริงๆ ลองดูวันอังคารช่วงเย็นครับ เดี๋ยวพวกผมที่เป็น life sponsor จะไปดูแลพวกคุณเอง